สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเมเม่เช่นเคยนะคะ วันนี้กลับมาแบบนี้ วันนี้นะคะเป็นอุปกรณ์การถ่ายภาพค่ะ ที่เราสามารถที่จะพกพาไปได้ทุกที่ แล้วก็พร้อมกับมีฟังก์ชัน Wi-Fi เหมาะกับการแชร์อะไรด้วยนะคะ รุ่นนี้ค่ะก็คือ Nikon นะคะ Coolpix นะคะ S6900 นั่นเองนะคะ รุ่นนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ชอบเซลฟี่เป็นอย่างมากดูจาก body เรียบร้อยแล้วนะคะ จอเป็นจอที่หมุนได้แบบนี้ นี่ แล้วก็มีปุ่มชัตเตอร์ตรงนี้นะคะ นอกจากตรงนี้แล้ว แล้วก็มี Wi-Fi มีปุ่ม Record วิดีโออะไรอย่างนี้ด้วย และที่สำคัญมีขาตั้งกล้องในตัวด้วยนะคะ เวลาจะถ่ายเนี่ย เราสามารถที่จะวางไว้บนพื้นโต๊ะแบบนี้ได้เลยนะคะ ในการถ่ายภาพเราก็จะเห็นตัวเอง หรือว่าใครที่ถนัดการเซลฟี่นะคะ หมุนกล้องแบบนี้ ปุ่มชัตเตอร์อยู่ตรงนี้นะคะ กดแชะ อันนี้พูดถึงเรื่องการใช้งานนะคะ เรายังไม่ได้พูดถึง ตัวฟีเจอร์ต่างๆ
สำหรับตัว Nikon
ในกล้องเลยนะคะ Coolpix นะคะ S6900 นะคะ รุ่นนี้เนี่ยมีความละเอียดของกล้องนะคะ ความละเอียดของภาพเนี่ยอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลด้วยกันโดยประมาณนะคะ แล้วก็ตัวที่น้ำหนักเบา 181 กรัมค่ะ มีขนาดกระทัดรัดประมาณ 99.4 มิลลิเมตรนะคะ ความกว้าง แล้วก็ มีหลายสีด้วยค่ะ เหมาะกับการพกพาเป็นอย่างมากเลยนะคะ อุปกรณ์ในกล้องในกล่องที่ให้มา ก็มีทั้งสายชาร์จ มี สายคล้องนะคะ แล้วก็มีตัวอะแดปเตอร์นะคะ แล้วก็ มี ตรงช่องตรงนี้ด้านใส่ นี่ อันนี้คือใส่แบต ใส่การ์ดนะคะ ใช้เป็น SD card นั่นเองนะคะ ก็จริงๆแล้วรุ่นนี้อาจจะไม่ได้ถนัดมากในการที่จะใช้ เพราะปกติไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของการถ่ายรูปเซลฟี่นะคะ
หมุนกลับมาก่อน
การประมวลผลค่อนข้างเร็วนะคะ นี่นะคะ นับดู 1 แป๊บเดียวค่ะ กด on off ปุ๊บนะคะ เลนส์ออกมาเลย แล้วก็มีระยะซูมค่อนข้างจะไกล มีแถมมี optical อีกด้วยนะคะ แล้วก็ โหมดจอนะคะ เป็นแบบทัชสกรีนค่ะ ก็ จะมี เดี๋ยวจะให้ดู อันนี้นะคะ เป็นจอทัชสกรีน สามารถเลือก display ได้นะคะ แล้วก็ จะมีเมนูต่างๆให้เลือกมากมายนะคะ การใส่ฟิลเตอร์นะคะ ทำภาพฟุ้งฟิ้งเนี่ยนะคะ ใครที่เป็นขาประจำกล้องฟุ้งฟิ้งเนี่ยต้องชอบภาพกล้องนี้แน่นอนเลย เดี๋ยวจะให้ดูเป็นตัวอย่างภาพดีกว่านะคะอ้อลืมบอกไปว่าเป็นทัชสกรีนนะคะ สามารถกด Record กดชัตเตอร์อะไรจากบนหน้าจอได้เลยนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะให้ดูรูปตัวอย่างกันนะคะ ซึ่ง เมนูการใช้งานไม่ยากค่ะ ใครที่คุ้นเคยกับกล้องเล็กๆนะคะ ก็จะชอบรุ่นนี้ ส่วนชัตเตอร์ตรงนี้เนี่ยนะคะ ก็เหมาะสำหรับการถ่ายรูปตัวเองอยู่แล้ว นี่เดี๋ยวจะลอง test ให้ดู กดแบบนี้ จะกดตรงชัตเตอร์ด้านนี้ก็ได้ หรือว่าจะกดตรงนี้ก็ได้นะคะ กดไปเลย 1 2 3แต่ข้อนี้นะคะ กล้องรุ่นนี้ข้อจุดของมันอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ก็คือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะเป็นแบบเวลาเรามองไปที่เลนนะคะ ตาเราจะเหลืองนิดนึง เพราะฉะนั้นเนี่ยห้ามมองไปที่จอ LCD อันนี้นะคะ เราต้องมองไปที่นี่นะคะ ภาพออกมาถึงจะได้สวยงาม ส่วนในการถ่ายอาหารถ่ายวิวต่างๆนะคะ เลิศสีออกมาแจ่มแจ๋วมากๆเลยค่ะ ในการ review ครั้งนี้นะคะ ก็ไม่ได้รีวิวในมุมของผู้ใช้งานมากกว่าในการลง feature detail เล็กๆ ในส่วนของ เขาเรียกอะไรอะแบบว่ารายละเอียดของตัวเครื่องนะคะ ถ้าสนใจเดี๋ยวแม่จะลงไว้ในบล็อกไว้ให้นะคะว่ามีความละเอียดเท่าไหร่จอเท่าไหร่ CMOS ยังไงนะคะ ลองอ่านกันได้ค่ะ วันนี้เนี่ยก็ขอสรุป คะแนนเต็ม 10 นะคะสำหรับรุ่น Nikon Coolpix S6900 นะคะแม่ให้ไปอยู่ที่ 7.5 ค่ะ แต่ในมุมของคนที่ชอบถ่ายเซลฟี่แม่คิดว่า 8 แน่นอนเลย ต้องลองไปเล่นกันดูนะคะ ด้วยขากล้องอะไรอย่างเงี้ยมันดูเหมาะสำหรับคนที่ชอบถ่ายเซลฟี่ แต่ว่าแม่ปกติเซลฟี่ เฉยๆอยู่แล้วอะถ่ายได้จะกล้องหน้ากล้องหลังก็ถ่ายได้หมดเลยนะคะ วันนี้ก็คงจะต้องจบเพียงเท่านี้แล้วต้องขอขอบคุณทาง Nikon นะคะ ที่ส่ง อะไรน่ารักน่ารักมาให้เล่นกันอีกแล้วนะคะ ส่วนครั้งหน้าจะรีวิว gadget หรือว่าอุปกรณ์ไอทีอันไหนนะคะ ต้องติดตามกันให้ได้สำหรับวันนี้แม่ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ